เจ้า หวัดดีเจ้า เฮาจะมาประกาศด้วยความเจื้อตวยกั๋นเนาะเจ้า กำประกาศของเฮาประกาศด้วยก๋านเยียวยาฮักษาต๋อนตี้ 13 เนาะเจ้า ข้าพเจ้าติดสนิทอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ฝังแน่นอยู่ในตั๋วข้าพเจ้า ดังนั้นความคิดของข้าพเจ้า ความตั้งใจ๋ของข้าพเจ้า ตลอดจ๋นแผนก๋านและความปรารถนาแห่งจิตใจ๋ทุกประก๋านของข้าพเจ้า จึงดำเนินไปในตางทิศตี้สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าขอประกาศว่า ข้าพเจ้ามีสุขภาพตี้ดี แล้วก็แข็งแรง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ในสุขภาพตี้ดีของพระเจ้า ความเจ็บป่วย ความขัดสน ความยากจ๋น และความต๋าย ล้วนอยู่ห่างไก๋จากตั๋วข้าพเจ้าทั้งสิ้น ฮาเลลูยา ข้าพเจ้าขอประกาศว่า ชีวิตนิรันดร์ในองค์พระเยซูคริสต์ก่ำลังทำงานอยู่ในทุกส่วนของตั๋วข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอู้หื้อกำลังวังชาแก่ร่างก๋ายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอประกาศว่า ข้าพเจ้าถูกทำหื้อแข็งแกร่งด้วยฤทธานุภาพแห่งพระสิริ โดยพระวิญญาณของพระเจ้าตี้อยู่ในทุกส่วน ในส่วนลึกตี้สุดของข้าพเจ้า อาเมน ทุกระบบภายในร่างก๋ายของข้าพเจ้าก่ำลังขับเคลื่อน และทำหน้าตี้อย่างสมบูรณ์ สมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ ระบบประสาทในร่างก๋ายของข้าพเจ้าก่ำลังตอบสนองต่อพระวจนะตี้มีชีวิตของพระเจ้า ฮาเลลูยา กระดูกไขข้อ ข้อต่อทุกข้อ และเส้นเอ็นของข้าพเจ้าก่ำลังตอบสนองพระวจนะของพระเจ้าอย่างดียอดเยี่ยม ร่างก๋ายทุกส่วนและทุกอวัยวะของข้าพเจ้าตี้อยู่ในพระวรกายของพระเยซูคริสต์นี้ ล้วนมีพยาสภาพตี้สมบูรณ์และแข็งแรงทุกประก๋าน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณพระบิดาในสวรรค์สำหรับชีวิตใหม่ตี้ข้าพเจ้าได้ฮับ และก่ำลังครอบครองอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เวลานี้ ข้าพเจ้าได้ย้ายออกจากความต๋ายไปสู่ชีวิต เอเมนเนาะเจ้า จากความบาปไปสู่ความชอบธรรม เอเมน จากความเจ็บป่วยไปสู่สุขภาพตี้ดี ฮาเลลูยา ความจ๋ำเป๋นในทุกด้านของข้าพเจ้าได้ถูกจัดสรรและจัดเตรียมหื้ออย่างเหลือคณานับในองค์พระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้ามีชีวิตตี้น่าตื่นเต้นอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยา ก๋านงานทุกอย่างตี้มือของข้าพเจ้ากระทำ และจับต้องล้วนได้ฮับก๋านอวยพรจากพระเจ้า เอเมน โดยความเจื้อเฮาฮับเอาตวยกั๋นเนาะเจ้า พระคุณและพระเมตตาของพระเจ้าโอบล้อมชีวิตของข้าพเจ้าไว้กู้ทุกเวลา เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงนำข้าพเจ้าเข้าสู่สถานตี้ตี้เต็มล้นไปด้วยความอุดมบริบูรณ์ และความมั่งคั่ง ฮาเลลูยา ตี้เต็มล้นด้วยสันติสุข ตี้เต็มล้นด้วยความชื่นชมยินดี และตี้เต็มล้นด้วยก๋านมีสุขภาพตี้ดี ผ่านตางพระวจนะของพระเจ้า และโดยทางพระวิญญาณของพระองค์ เอเมน ข้าพเจ้าตั้งเป้าหมายไว้ในใจ๋ว่า จะเดินในความจริงของพระเจ้ากู้วัน ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยา ข้าพเจ้าขอประกาศโดยพระนามพระเยซูคริสต์ว่า ชีวิตของพระเจ้าตี้สถิตอยู่ในตั๋วของข้าพเจ้า ได้ขจัดเอาหูด ติ่งเนื้อและเนื้องอกกู้ชนิดและทุกก้อนออกไปจากตั๋วข้าพเจ้าหมดแล้ว และก๋ำลัง และก็สุขภาพร่างกายของข้าพเจ้าได้ฮับก๋านฟื้นฟูขึ้นใหม่ หื้อกลับคืนสู่สภาพดี เอเมน และเป๋นปกติทุกประก๋าน ติ่งเนื้อและเนื้องอกต่างๆ ทุกชนิด บ่มีสิทธิ์อยู่ในร่างกายของข้าพเจ้าแหมต่อไป เอเมน พวกมันได้เป๋นสิ่งในอดีตของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าได้ฮับก๋านปลดปล่อยหื้อออกจากอำนาจของความมืดแล้ว เอเมน ทุกอวัยวะ ทุกส่วน ทุกเนื้อเยื่อของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้ากำลังทำงานในความสมบูรณ์แบบของพระเจ้า ต๋ามพระประสงค์เริ่มแรกสุดของพระองค์ เมื่อทรงสร้างอวัยวะในส่วนตั๋วของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าบ่อนุญาตหื้อก๋านทำงานตี้ผิดปกติใดๆ เกิดขึ้นในร่างกายของข้าพเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์ เนื้องอกเอ๋ย เจ้าบ่สามารถก่อตั๋วขึ้นและตั้งอยู่ในร่างกายของข้าพเจ้าได้แหมอีกต่อไป ข้าพเจ้าประกาศในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระบิดาเจ้าข้า พระวจนะตี้ล้ำเลิศของพระองค์ ได้หล่อหลอมข้าพระองค์เป๋นส่วนของพระองค์ เป๋นเนื้อเดียวกั๋นกับข้าพระองค์ และเป๋นอันนึ่งอันเดียวกั๋นกับตั๋วข้าพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าก่ำลังไหลอยู่ภายในกระแสโลหิตของข้าพระองค์ พระวจนะของพระองค์ก่ำลังไหลเข้าสู่ทุกอณูเซลล์ของร่างกายของข้าพระองค์ ก่ำลังฟื้นฟูและเปลี่ยนแปลงร่างกายของข้าพระองค์ พระวจนะของพระเจ้า ถ้อยกำของพระองค์นี่เองตี้เป๋นชีวิตหื้อแก่เนื้อหนังของข้าพระองค์ ฮาเลลูยา บิดาครับ พระบิดาเจ้า พระบิดาเจ้าข้า พระองค์ได้ทรงส่งพระวจนะของพระองค์ และได้ทรงเยียวยาฮักษาข้าพระองค์หื้อหายดีแล้ว เอเมน ดังนั้น บัดนี้ข้าพระองค์จึงได้หายดีเป๋นปกติแล้ว ข้าพระองค์ได้ถูกทำหื้อสมบูรณ์ดีพร้อมทุกประก๋าน ตั้งแต่ศีรษะจ๋นสุดป๋ายเต๊าของข้าพเจ้าแล้ว ขอบพระคุณพระบิดาเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยา ใผตี้เจ็บไข้ได้ป่วย เฮาก็ประกาศต๋ามตี้เฮาได้ยินได้ฟังนี่เนาะเจ้า ก็ขอพระเจ้าอวยพรปี้น้องตี้เจ็บไข้ได้ป่วย บ่ว่าป่วยตางร่างกาย หรือว่าป่วยตางจิตวิญญาณ หรือว่าตางใดก็แล้วแต่เนาะ ก็ขอพระเจ้า เฮาฝากไว้กับพระเจ้าด้วยความเจื้อ เฮาจะฮับเอาสิ่งตี้เฮาได้ยินได้ฟังในวันนี้เนาะเจ้า ขอบคุณพระเจ้า อาเมน